น้องป้องปายมื้อนี้เฮาก็มาประชุมน้ำ ของกรมชลประทาน การส่งน้ำการหยังมาให้ชาวบ้านได้ใช้ได้สอย ให้มีน้ำไหลคลองอย่างน้อยๆก็เดือนละครั้งหรือ สองครั้งก็ยังดี เออ
ถ้าจะเอาร่มไม้จริงก็ต้องมีสุดท้ายที่ไป
ตรงไหนเอ่ย เอ่อ
บ้านนี้ได้ไหม
งั้นเดี๋ยวตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวแค่สัมภาษณ์ให้เสร็จก่อน แล้วก็เอ่อทำนาตรงไหนกันคะ
เนี่ยเนี่ยที่มาเนี่ยก็เนี่ยเกษตรกรเท่าเนี่ย
อ๋อ
ตามมาแล้ว แต่แต่ทางพื้นที่ก็มีทาง ฝั่งโซนโซนฝั่งนู้นก็มีโซนฝั่งฝั่งฝั่ง
แล้วแล้วเอ่อของพี่ทางไหนบ้างคะที่พี่พอรู้ไหมหรือว่า
ผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้อยู่ทางพื้นที่นู้น
ค่ะ ก็
ก็ก็คือที่นัดตรงนี้เพราะว่า
รวมกันเนี้ยเหรอ
อ่ารวมกันแล้วคลองมาอยู่นี่ไงคลองชลประทานเนี่ย
อ๋อ
ของของของฝาของเส้นใหญ่ที่ปล่อยน้ำอยู่
แล้วแล้วแถวแถวเนี้ยมีพื้นที่ของใครไหม
เนี่ย
นี่ของทิศนี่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 มานี่พื้นที่ของทิศทอนนี่
เดี๋ยวคนไหนที่เราจะเข้าถ่าย
เนี่ยลุงหอมออกมา
เออ
เออ
เออลุงหอมนี่ลุงหอมอยู่ซีกทางนี้
เนี่ยเนี่ยนานาเขาเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออนี่ของลุงทอนเขา
ใช่ไหม
อ่า
ของลุงหอมอยู่ซีกนู้น
อ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาต ถ้าเผื่อว่าพอสัมภาษณ์อะไรเสร็จแล้วอะค่ะ หนูจะแบบมีให้ มาวานอุ้ยทำนาอะไรกันหน่อยนึงอะค่ะ
อ๋ออ่าโอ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 เคสะดวกสะดวกอยู่
สะดวก แต่ทีเนี้ย
แล้วมี
เอ่ออาจจะไม่ต้องหมดหนี้เยอะไป
แล้ว แล้วปุ๋ยมีเปล่าอ่ะ
บางส่วนไปรอที่บ้านก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปที่บ้านอีกทีหนึ่งไปแบบประชุมกัน
ได้ได้ที่บ้านแกเนี่ยนี่นี่สมาชิกอบตเหมือนกันในหมู่นี้
ทำถ่ายทำประชุมกัน สวัสดีค่ะ
อ่าแฟนเป็นผู้ใหญ่บ้านตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปบ้านของ เดี๋ยวไปบ้านมามา
ได้ได้
เออเออ
ถ้าถ้าที่มาทางไหนมามาทางนี้ใช่ไหม
มาทางนี้ค่ะ
เห็นเห็นพวกรถเครื่องจักรจอดอยู่ไหม
ยังไม่เห็นเลยนะ
อยู่ขวามือ
กลัวเครื่องจักรเนาะได้ได้
ตรงตรง
งั้นเดี๋ยวให้เอ่อสมาชิกบางส่วนไปรอก่อนนะเพราะว่าตรงนี้ร้อน เยอะ
เขาอยู่เขาทนได้ว่าแต่เราเถอะ
มันจะนานไง เดี๋ยวหนูจะต้องเอ่อ มีตรงนี้พี่เขามีอุปกรณ์อุปกรณ์ทำนาอะไรไหมคะแบบพวกจอบเสียมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่จะทำ
มีแต่มีดวันนี้ จอบไปได้เอามา
acting acting
เครื่องตัดหญ้าได้ไหม
เอ๊ะมันมีใครมีจอบมาตะกี้ดิ
ทีแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหมเนี่ย
อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ยเลยได้ เอ่อไปท้องร่มได้ไหม
หมายถึง
ร่มสัมภาษณ์
ทำว่าที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอเดินไปดูอ่ะ
ได้เอาร่มๆ
มันไปได้ไหมพี่ธร
ได้ได้ลงก็เดินไปได้ร่มได้
แต่ถ้าจะคุยถ้าถ้าถ้าจะประชุมเนี่ยเดี๋ยวก็ไปที่บ้านหมวดก็ได้
อ่าได้มีที่มีพื้นที่บ้างอยู่
อ่า
งั้นจะเอาเอ่อตัว เจ้าหน้าที่อะค่ะ มา ทำเป็นเหมือนแบบว่า ประชุมกันประสานงานกันใช่
ประชาคมอะไรประมาณอ่า
ประชาคมหมู่บ้านอ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นะ ตรงเนี้ย
นี่คือเกษตรตัวยง
เดี๋ยวยับเอ่อได้นะเดี๋ยวยับล่วงหน้ากลับไปตั้ง
น้องเออ โต๊ะ
ที่สนาม
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้สักสามคน
เออตั้งข้างนอกเอาข้างนอกดีกว่า
อ่าได้ได้อีกสักสามคนพอตรงนี้
เออเอา
ให้คุณหมดนี่ให้กำลังใจกัน
อืม
เขาทนได้นะแต่คุณเถอะ
โอ้ยตายแล้วมันไม่
นี่นัดเขามาสองโมงเขามาก่อนนู่นเขามาตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว
โอ้ย
เขาจะทนได้
อืม
เกรงใจไงเออโห
ไม่ต้อง
รอนานอ่ะ
เอ่อไม่ต้องเกรงใจเกษตรกร เขาเขาทนจะให้มีหวานปุ๋ยหน่อยไหม
อ่าอ่ามี
เอ้ยถอนมีกลับเอาปุ๋ยมาหน่อย
แล้วแล้วปุ๋ยปุ๋ยไหนปุ๋ยไหนมาหว่านล่ะ
เนี่ยที่ถอนก็ยังเหลืออยู่
ปุ๋ยมีเปล่า
มาสักกระแป๋ง
เอาที่ทอนมีไปเอามา
อ่าสักสักกระแป๋งหนึ่ง
เออ
เออเอาปุ๋ยมาเอาใส่
อุปกรณ์อะไรทำนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นมา
มีอ่าจอบเสียมมีมีดอะไรอย่างเงี้ยสัก
ก็นี่เครื่องตัดหญ้าก็ได้
เดี๋ยวสองเออเครื่องตัดหญ้าก็ได้
อ่า
อีกสักสามคนพอแล้วเดี๋ยวทำอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวหนูให้เขาให้พี่เขาถ่าย ก็จะประมาณพวกคันนาพวกอะไรอย่างนี้แหละแต่เดี๋ยวเริ่มต้นหนูขอสัมภาษณ์ก่อน
อืม
ตรงเนี้ยระหว่างที่เรารอเอ่อรถ
เจ้าที่ชลประทาน
ไปเจ้าที่ชมประทานเราก็จะได้เซ็ตแผนของเราเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่มาเราก็เหลือแค่เจ้าหน้าที่อย่างเดียว ตรงเนี้ยค่ะ ได้เขาส่งประเด็นให้ยังคะ
ส่งมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ค่อยได้ดูเท่าไหร่ยุ่ง
อ๋อ ไม่เป็นไรคุยกัน
อ่า
เออน่าจะได้แหละก็คือเล่าให้หนูฟังว่าก่อนที่จะมีอ่างเก็บน้ำเนี่ยค่ะ
ได้
เอ่อตรงเนี้ย มีประสบปัญหายังไงไหมหรือน้ำเดือดร้อนน้ำแล้ง้น้ำท่วมยังไง
โอ
อ๋อก่อนที่
ไหมอ่ะ
สับสับ
จะอ่างคลองหลวงพ่อชรจะจะจะเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะทำนาได้ปีละครั้ง
อ่า
ครั้งเดียวก็คือตามฤดูกาลฤดูฝนเท่านั้น
อืม
นะฮะแต่พอคลองหลวงพ่อชรเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
เอ่อจาก
ตอนนี
เดิม้
ยัง
เอ่อปีละหนึ่งครั้ง
เสร็จเนี่ยสัมภาษณ์
อืม
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเอ่อส่วนรวมส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่เขาจะ
อยู่
อ่าอ่าอา
ได้ได้ปีละสองครั้งอ่า
อ๋อ
ส่วนส่วนอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ติดคลองชลประทาน ใกล้ชิดคลองชลประทานก็จะได้ปีละสามครั้ง
โอ้
มันมันก็จะตลอดพื้นที่เลย
ค่ะ แล้วพอพอมันเริ่มมีคลองชลประทานส่งน้ำมาอะไรมากันเนี่ย การใช้ประโยชน์พื้นที่อ่ะมันมีการเปลี่ยนไปยังไงเหมือนกับว่าอ่ามีการทำทำไร่นาสวนผสมมากขึ้นหรือว่ามีการสนับสนุน
อ่าใช่ มีเอ่อมีการ ขยายแปลงทำเพิ่มขึ้น
อืม
นะฮะอ้าวกำนัน
ค่ะ
ลงก่อนแล้วแอบแอบ อันนี้กำนันเจ้าของตำบล
สวัสดีค่ะ
นี่ฝน เอ่อไม่ใช่เอ่อมาจากเอ่อจากไหนนะ
ข่าวข่าวเออของเอ่อกรมชลประทานค่ะ
นักข่าว ของกรมชลประทาน แอบเลยแอบลงก่อน ทำข่าวฝั่งนู้น โอ้ยแอบก่อนแล้วค่อยค่อยมา แอบก่อนแล้วเดินมา นี่ผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อขออนุญาตนะคะค่ะ
อ่า แนวเนี่ยมันจะเอ่อมันจะเป็นสองตำบลไอ้เป็นสองหมู่บ้าน
อ่า อาจจะต้องทวนคำถามหนูนิดนึงแบบว่าสมมติว่าหนูเอ่อพอมีคลองชลประทานพอมีเอ่ออ่างเก็บน้ำแล้วการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือว่าเอ่อการเกษตรกรเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้าง
ใครใช้ติ๊บอ่ะ
ขึ้นฮะ
มี
อ่ะก็ทวนคำถามให้หนูนิดนึงว่าแบบพอมีอ่างเก็บน้ำ
มันได้เอา ไม่เอา
พอมีอ่างเก็บน้ำนะฮะจากเดิมเอ่อเกษตรกรเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่ทำตามธรรมชาติ ก็จะใช้ได้ ปีละครั้งคือทำนาได้ปีละครั้งอ่าพอมีคลองชลประทานเกิดขึ้นนะฮะอ่างคลองชลประทานเอ่อมีน้ำมา
อ่าอ่า อืม
เอาสวัสดีกำนัน
สวัสดีครับ
มีสักร้อยไหมจะสมทบทุน
แปลง
จ่ายค่าน้ำมายังวะ
ทำได้เอ่อ
ยัง
น้ำได้ยัง
จากปีละสองครั้งก็
เอาไว้
กี่พันโอนได้
ครั้ง
ไม่รู้มีมีบัญชีโอนที่ใช้แต่เงินสด
แปลงที่อยู่ติดแปลงเลยที่อยู่ติดคลองชลประทานเลย
ผมใช้แต่เงินพรมน้ำไม่เคยใช้บัญชี
ก็จะได้ปีละสามครั้ง แล้วก็ประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือ ประปาหมู่บ้านนะก็ได้น้ำจาก
เออใช้น้ำจากคลอง
คลองหลวงเหมือนกันเพื่อเข้ามา
จากคลองชลประทาน
สระที่ที่
แต่แต่ก่อนไม่มีชลประทานเราก็จะลำบากหน่อย
ทางหมู่บ้านทางประปาหมู่บ้าน สำรองไว้ ก็จะมีน้ำเข้ามาเพื่อ
อืม
ดิน
เราก็จะลำบาก
จุนเจือ นะใช้ในใช้ในหน้าแล้ง
ไหมคะ
อืม
นั่งหรืออยากยืน เพราะเพราะตอนเนี้ยมันถ้าถ้าในร่มอ่ะแสงมันสวิงมากเลย
นั่งได้นะ
นั่งได้อะมันมีกระสอบปุ๋ยพวกนั้นนั่งได้ไหม
นั่งได้ นั่งได้แต่ให้มัน มีร่มมีเงานิดนึงจะได้หน้าไม่อ่ะรู้ว่าของมากโอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องร่มเงาถ้าเงาก็คือเงาเลยเงา
อ่า หรือจะจะแรงมากเลยก็แดดไม่มีซอฟใช่ไหม
ไม่มี ก็
ไม่เด็ด
มีวิธีนึงก็คือเอาเดี๋ยวกระสอบมานั่งตรงเงาเงาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่แดดเงี้ยใช้ได้ไหม
คะ
อากาศนี้
คือได้แต่ทีเนี้ยเอ่อพอถ่ายอ่ะ
แดดแสงมันไม่เห็นหน้า
แดดมันอ่ามันดันจะบัง
มันไม่เห็นหน้า
ก็เลยหามุมที่มันแบบจะ
จะร้อน
จะให้ร้อนน้อยหน่อย
กรุณาเอ่อเอาข้อมูล
มันไม่เห็นหน้า
พี่คนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้กำนันด้วย
เดี๋ยว
ขอไปส่งหน่อย
คน อ่า
การขาด
เพราะว่าแสงสะท้อน
ไว้
อะไร
ผิว
อันนี้
เครื่องตัดหญ้า
โห
ได้แต่ก็เกษตรกรแม่มีทั้งมีทั้งนา มีทั้งไร่
อ่าที่เดี๋ยวเราถามพี่ก่อนค่ะขอขออนุญาตเดี๋ยวถามพี่ช่วยว่าพยานจบ
อ่ะ
อืม
หนูขอคนเดียวเพราะว่าเวลามันไม่มีแล้ว
กล้องตั้งหลายพิกเซลทำไมว่าจะฉายไม่เห็นว่าจะมุบมุบเป็น
จบ เดี๋ยวมันจะเหลือคนละ
ใช้คนหนึ่งประมาณเจ็ดนาที
กล้องไงวะเนี่ย
ไม่
คนหนึ่งประมาณ
คนดูภาษา
สี่สิบวิเองครับ
ถ่ายรูปไปหน่อย
อ๋อ
สามสิบสี่สิบวิเอง
เอารูปมาส่งให้กำนันดู
อะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อ
เออ
อยู่กันสองคน
อย่าลืมนี่ถ่ายทั้งวิดีโอทั้งถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปแล้วก็
แต่ต้องให้มีภาพทั้งหมดนะ
ไลฟ์สดประจำตำบล
ตอนนี้ แน่นอนเดี๋ยว
ผู้สื่อข่าว
ส่วนหนึ่งก็มาทำนากัน
โทรตามยูทูบเบอร์ก่อนเพื่อนเลยนะแล้วไงมา
เออยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
นี่คือตัวยงครับพยับเดี๋ยวต้องจัดสถานที่
โทรตามยูทูบเบอร์เลยนะเราก็บอกว่า
เอา เดี๋ยวเขาจะตั้งกล้องใหญ่แล้ว
นักข่าวก็จะมาทำข่าว
ถ้าเผื่อว่าบางส่วนจะไปรอตรงนู้นเลยก็ได้นะ
ทำข่าวสิแสงมันแสงมันแสงมันเข้าตาเลยทำไม่ค่อยได้
ได้แต่ว่าขอ
อ่า ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์
ลงใหม่ละโอ้มันตาม
ไม่ต้องตามมันบอกให้ปิดเบาๆหน่อย
เอาเทปปุ๋ยตอนนี้กำลังทดลอง ทำนาแปลงสาธิต
แค่ใส่รองเท้าบูทเลยบาดเจิดมา
ว้าวใส่ไอยาลาด้วยนี่
เร็วจะ
เฮ้ย
จม
เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวจม
เอานี่สิเดี๋ยวให้ตะปิวสะพายแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ลงไปหวานน่ะ
เดี๋ยวถอดรองเท้าบูทิ้งในทุ่งนาหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปใส่อย่ามันตาย โอ้นู่นนู่น
โอ้เฮ้ยตายอีหลีเด้อ
เออ
มันเค็มไม่ได้หดน้ำนี่
เฮ้ย
ยูเรียเด้อนี่ ฮะใส่บักบวบ ใส่บวบ
เอาเอาต้องไปเป็น
เลยไปใส่บวบ
ต้องไปทางมุมนู้นมั้งเขาตั้งกล้องอะปะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องเขายัง
อืมเขาตั้งกล้อง
มันจะลงไงอะผูกให้หนูหน่อย ผูกให้หนูหน่อย
ไม่ต้องผูกล็อกเอาอย่างนั้นแน่
แล้วมันหลวมไม่หลุดแล้ว ถ้านู่นไม่หลุดนี่ไม่หลุดแล้ว
เขาว่ายังไง
เออไม่รุดล็อกไม่รุดเอา เฮ้ย
เป็นหมด
เฮ้ย เอา
ว่าพวกคุ้มค่ายาแน่ๆละ
เออผู้ใหญ่คอหักนะมันทางนี้ทำไมทางนี้นี่นี่นี่มันทางนี้ เมื่อวานทางนี้นะวันทางนี้วันทางนี้ทางต้นกล้วยลงทางต้นกล้วยทางนู้นน่ะตามตาม
โอ้ยแค่รองเท้ามันก็จะลงไม่ไหวแล้วแล้ว
เร็วเร็ว ดู นี่นี่ผู้ใหญ่หมู่หกดูตัวอย่าง นี่เกษตรตัวยง เออกำลังจะหว่านปุ๋ย
เจนาวานยังไงเดี๋ยว
เอากำลังจะหว่านปุ๋ยโอ้โหแหมมันเหมือนเลยจริงๆเลยวะ สงสัย
เดินไม่ทันผู้ใหญ่เว้ย
เออ
โอ๊ย อันนี้อันนี้ไม่ต้องค่ะ
เอางี้เอางี้
เข้าช่องนี้ก่อนสิลงลงนี้เลยก็ได้มั้งถ้าลงได้ เนี่ยลงช่องนี้ได้ไหมอ่ะ เอา เอาลงเลย นู่นแหละลงแอบแอบไปก่อนนะอย่าไปพึ่งไปนั่นนะ
เขาวานอย่างนี้เหรอ
เออในหวานยังไงก็หวานไปเถอะหวานตามที่ถนัดตัวเองอ่ะ
ไม่ค่ะนี่จะเล่นค่ะ อุ้ยเอาเหรอ
เอา เอาเลยหวานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อนแป๊บนึง
อะไรเขาไม่เห็นเอามงเอาไม้มาเก็บเสียงเขาวะ เดี๋ยวเฮ้ย ไปเอาไม้ก่อนได้ไหมอะ ฮะ
เออไปเอาไม้ก่อน
ไม่เอาเออไม่อ่านเราออกอากาศ นี่กำลังจะหว่านปุ๋ยโอ้โหเอาแล้ว
นี่เหมือนไหม เขาว่ายังไงวะ
เออนั่นแหละเออ <laughs> โอ้โห นี่นี่คือเกษตรตัวยง ใคร พอนี้เริ่มหว่านปุ๋ยแล้ว
เขาว่าอย่างนี้ไหม
ใช่ นี่
เฮ้ยสนุกเว้ย
เออผู้ใหญ่ต้องหานาทำบ้างนะนี่ มันดูแล้วก็เหมือนนะ
เหมือนเลยเหรอ
เออเหมือนชาวนาเปรียบเลยอ่ะเออ วันวันมาทางริมๆนี้หน่อยเออผู้ใหญ่เอาให้รอบนี้แหละ โอ้โห
อ๋อ
หลังเรา หว่านได้สิบห้าวัน ก็เริ่มจะ ใส่ปุ๋ยเป็นครั้งแรก ด้วยปุ๋ยสูตรต่างๆ
ผู้ใหญ่ลง
แต่วันนี้ เจ้าของนารู้สึกว่ามีฐานะเลยเอาท็อปวันมาหว่าน เออรู้สึกว่า เออ
เสร็จยัง
เออให้มันงามตรงเดียวเนี่ยเอา
ข้าวเจ๊จะ
อืมตอนนี้ตอนนี้ใคร ใครใครอยากจะออกข่าวมาทางนี้นะ
อ่าเอางามแค่ตรงนี้พอ
เออเอาหวานมาทางนี้หน่อยยังเดี๋ยวขึ้นทางนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวให้ยายนาเขาหวานเองเถอะ
เขาจะถ่ายไอ้นี่
ฮะ เขาจะถ่าย เกษตรกรผู้ทำนา อุ้ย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 
อุ้ยจมซะแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาอะไรมาช่วยดึงผู้ใหญ่หน่อย
โอ๊ย โอ๊ยจะปิว
มาช่วยดึงผู้ใหญ่หน่อยยายนาไปดึงแขนหน่อยสิ เออเอา เอาดึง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  อ๋อหลังจากหว่านปุ๋ยเสร็จก็ขึ้นคะนาไม่ไหวนะครับ ว้าว เอาดึงดีๆนั่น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 
คนคนขึ้นหัวกันนึกเลยเว้ย
เอาเร็ว เอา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 ถังออกก่อนสิ เอาถังออกก่อนเออ เออ
เปียก
มดที่นี่ผู้ใหญ่เอา โทรส่งโทรศัพท์ออกก่อนทู โทรศัพท์ในกระเป๋าเดี๋ยวเข้าน้ำซึม เออไม่ บอกแล้วว่ารองเท้าไอ้บัตรน่ะมันใหญ่กว่าตีนมันต้องดึงรองเท้าขึ้นอีก
แล้วทีนี้มันรองเท้ามันติดไงไม่รู้มันอะไรลึกไง
อืม
ลงแล้ว
โอ้ยรอเลย
เอาหว่านเลย ตอนนี้กำลังหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยข้าว หลังจากเรา หว่านเทือกไปได้สิบห้าวัน พอข้าวขึ้นได้สามใบ เราก็มีการใส่ปุ๋ย มีการใส่ปุ๋ยครั้งแรก หว่าน นี่คือ จากโครงการราชดำริที่ว่ามีคลองส่งน้ำเราทำนาได้ตลอด ปี คือมีคลองชลประทานผ่าน ใกล้เคียงเราก็จะได้ ทำเกษตรกร เป็นที่ นั่นนะ อ๋อ
ตรงนี้ผู้ใหญ่ปูหวานแล้วเดินมาข้างหน้าหน่อย
เออ เอา ค่อยๆค่อยๆทำ ตอนเออหัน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 หน้าไปนู่นน่ะสวนมะพร้าวนู่น หันไปเลยเออเอาวานนั่นแหละ โอเค รู้สึกว่าทึ่งมาก นั่นแหละนั่นแหละ นี่คือเกษตร ตัวจริง เสียงจริง อืม เอา <laughs> นี่คือเกษตรตัวจริงตัวยงเออนี่ทำมาตั้งแต่ เอา เอา เออไม่ต้องหว่านเกลี้ยงอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะที่ทอน เออ ทิพรต้องไปเอาปุ๋ยมาอีกลูกไหมอ่ะหว่านน่ะ <laughs> ผมยังไม่ได้จับภาพเลยมันยังไม่ได้ นั่นเลยเนี่ย <laughs> เอา กินไม่ได้แล้วเฮานี่ ซัดเข้าไปโตเดียวอย่างนี้อ้วกสัก <laughs> บ่ฮอดสองชั่วโมงอ้วกแล้ว แต่ก่อนนี่กินได้ พัดพงพัดพริกอร่อย เอออย่างนี้เอาบ่ได้เลยอ่ะ เวียนหัวแล้ว แคตตาลอนมันสูงกันเด้ เออ เอาบติดเครื่องที่ตัดหญ้าที่ตัด เนี่ยตัดมันเนี่ยบนเนี่ยให้ที่ท้อนเนี่ยปลากล้วยนี่ข้างปลากล้วยนี่ เอาเลยติดเครื่องเลย ตอนนี้กำลังที่ทำความสะอาดหัวให้คณะ เจ้าเจ้าออกอีหลีบ่ <laughs> เอาไว้ ไงแกะเก็บ เอาต้นขายเลยเด้ <laughs> เก็บเอาใบยอดขายเด้ เอา อันนี้ตอนนี้กำลังสาธิตการตัดหญ้าให้พ่อแม่พี่น้องคือว่าการเฮ็ดนามันรู้สึกว่ามันจะมีหลายขั้นตอนต้องทำความสะอาด นาหรือว่าต้อง กำจัดวัชพืช
ขออยู่ไหนตะกี้ดิ พี่จ่า
จะจะ เขาขอมีขอหน่อยเขาจะให้ตัดต้นมะพร้าว
เอาพี่ขอวางนี้
เออเอามีขอไปฟันต้นมะพร้าวไอ้หลวยทิ้งสักต้นดิ <laughs>
ให้เขาเดินมา
ตอนนี้กำลังสาธิตการ ตอนนี้กำลังจะสาธิตการตัดไอ เอาตัด ตอนนี้กำลังสาธิตว่าจะตัดหญ้า คันนา คือการทำนาต้องทำความสะอาดก่อนหว่านเทือก พอหว่านเทือกแล้วเราก็จะได้นั่นมีการตัดหญ้า เอ่อตัดหญ้า เออ ตัดหญ้าเสร็จก็จะหว่านวัชพืชหว่านแล้วก็ฉีดยากำจัดวัชพืชรู้สึกว่า ทำหลายขั้นตอน
เอาเครื่องดีกว่า เอาเครื่องนะ
เอาเอาเอาบัตรบ้างเอาบัตรให้เจ้าของอยู่ก่อน
เนี่ยผมเอาตรงนี้ดีกว่าเนี่ยมันมีหญ้า
เอา
เอาหนาวมา
เอาบ่ได้ สิช่วย
มีดผมตรงไหนดิมีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำคันคลองนะคะมันมันหญ้า
อ้าว ตอนนี้กำลังเร่งเครื่องกำลังสาธิตการตัดหญ้า การทำนา รู้สึกว่าต้องเก็บความละเอียดอ่อนจากคันนาทำความสะอาดแล้วถึงหว่านข้าว แต่วันนี้ในหัวคันนาไม่มีหว่านข้าวก็เลยสาธิตพวก ข่าวก็มาทำข่าว ตอนนี้เครื่องตัด รู้สึกว่าโอเค